วันนี้ผมจะมาบอกให้ฟังว่าช่องทางการติดต่อของคุยทุกเรื่องกับสนธิหรือสนทิทอล์กได้ทางไหนบ้างทางแรกคือทาง f c e e o o o นะครับนี่ยให้กดไลค์หรือว่ากด follow กดติดตามแล้วเลือกกด see first ไปเลยในเพจคุยทุกเรื่องกับสนธิเมื่อชมแล้วก็ช่วยกันแชร์ออกไปมากๆเพื่อให้บางคนที่ยังไม่ได้อยู่ดูได้ความรู้กับสิ่งที่ได้ผมพูดนะและเดี๋ยวนี้เรา,เราก็ไลฟ์สดผ่าน YouTube เช่นกันนะครับให้เข้าไปใน YouTube ค้นหาคำว่าสนทิทอล์ก กด Subscribe เอาไว้เปรียบเสม,มือนห้องสม,มุดเคลื่อนที่สำหรับแฟนรายการคนไหนอยากดูเนื้อหาตลอดจนการถอดคำพูดในการพูดออกมาเป็น Text แล้วเนี่ยก็ให้เข้าไปที่ World Wide Web สนที่ Talk.com เพราะจะรวมไว้ในเว็บไซต์โดยแยกเป็นแต่ละหมวดหมู่ครบทุกเรื่องทีเดียวละครับ สุดท้ายสำหรับท่านผู้ชมที่ไม่อยากเห็นหน้าผมแต่อยากฟังเสียงผมอยากฟังเรื่องราวที่ผมพูดก็เข้ามาฟังที่พอดแคสต์ถ้าท่านที่ใช้ iPhone ระบบ iOS ก็เข้าไปที่แอป p o d แคสต์ PDCAST เมื่อกดเข้าไปแล้วก็เซิร์ชคำว่าสนทิทอล์ k ก็จะมีให้ทุกรายการส่วนท่านผู้ชมที่ใช้โทรศัพท์ระบบ Android นะฮะก็กดเข้าไปเหมือนกันแต่ว่าจะมีคำว่า Pod Bean คือ POD b e a n แล้วก็กดเข้าไปนะครับ